บริเวณตรงนี้ก็คือหลุมปลานิลนะครับเพื่อนๆ เป็นบ้านของปลานิลครับ นี่ครับทุกคน เคยเห็นกันไหมครับ หลุมใหญ่มากเลยนะ ไม่รู้ว่าขนาดตัวจะ 2 หรือ 3 กิโลครับ ผมก็ได้เอามือเข้าไปลูบตีขุ่นครับ เพื่อให้ปลานิลเข้ามาหามีที่หลุมครับ หลังจากนั้นก็ได้ไปเจอตาข่ายครับ ที่ชาวบ้านใส่ไว้แล้วไม่เก็บครับ สำหรับนักดำน้ำนี่อันตรายมากเลยนะครับ ถ้าพันขึ้นมานี่ขิดได้เลยครับ แล้วก็ค่อยๆดำไปครับเพื่อนๆ ดำไปเรื่อยๆ ดำไปเรื่อยๆ ผ่านสายตามองไป นั่นไงครับ ปลานิลครับ มาสองตัวเลยครับ แต่จริงๆมีสามนะ ค่อยๆเข้าไป เล็งแล้วครับ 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 ปลาเข้าคู่ เล็งได้จังหวะแล้วยิงเรียบร้อยครับ ระยะนี้ตำน้ำพริกรอได้เลยครับเพื่อนๆ โอ้ย อีกตัวหนึ่งก็ไม่ยอมหนีครับ ถ้ามีอีกกระบอกหนึ่งผมยิงมันได้แล้วนะเนี่ย ครับ ปลานิลตามไปเอาตัวที่เรายิงได้ครับ ค่อยๆดึงเชือกขึ้นมาครับเพื่อนๆ ค่อยๆดึงครับ เดี๋ยวปลามันจะหลุดครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ปลาตัวนี้ร้อยสายเป็นที่เรียบร้อย ถ้าแบบนี้ก็ไม่น่ารอดครับเพื่อนๆ นี่ครับ